วันนี้ก็จะพามาดูขั้นตอนทำแผ่นกันบ้างนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนปั่นนั่นเองนะครับ แต่ขั้นตอนผสมยางผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ใครอยากดูขั้นตอนผสมยางหรือวิธีผสมยางครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ทำแผ่นวันที่สองแล้วครับ หยุดไปหลายวันครับพอดีฝนมันตกครับ เพิ่งจะทำแผ่นได้วันที่สองเองครับ เมื่อเช้าฝนตกเกือบเก็บแทบไม่ทันเลยครับ แต่ก็ยังเก็บได้อยู่ครับ เพราะว่าฝนตกไม่ค่อยแรงนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือยางพันสองห้าหนึ่งนะครับยางพันสองห้าหนึ่งเนี่ยเป็นยางที่เข้มข้นมากเลยครับ ใครที่คิดผ่านนี้อยู่แสดงตัวมาได้นะครับ
Wow.
ไม่ว่าเราจะทำยางก้อนหรือยางแผ่นครับ แต่น้ำหนักในโคตรดีเลยครับ เรามาดูขั้นตอนป่านกันบ้างนะครับ เครื่องป่านนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นตาอะไรใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ เพื่อจะบอกวิธีหาเครื่องหรือเครื่องดีหรือไม่ดีครับ เครื่องปั่นมันมีเยอะนะครับ แต่เครื่องดีๆมีมันมีน้อยนะครับ แต่เท่าที่ผมเห็นมาเครื่องเก่าๆนั่นดีกว่าครับ มันทำให้แผ่นยางสวยป่านและรีดง่ายครับผม ส่วนเครื่องรุ่นใหม่นี่ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับ มันทำให้ยางมันบิดเบี้ยวโคตรงอนะมาเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดอกนะครับ เครื่องตัวนี้มันเก่ามากเลยครับ แต่ว่ามันใช้ดีมากครับผม ส่วนแผ่นยางที่ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ โลน่าจะเป็นโลกว่าโลละสี่ห้าขีดนะครับ ก็ดูเอาเองนะครับ แผ่นใหญ่มากครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีสงสัยอะไรทักทายมาได้นะครับผม